สวัสดีค่ะ มาพบกับฝ้ายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้ฝ้ายจะพามาดูชุดแต่งในรุ่นของ Wildtrak นั่นเองนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ แต่งหล่อขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นรุ่น วี หก ของ Raptor นั่นเองนะคะ เป็นคำว่า Ford สีดำด้านแบบนี้นะคะ พร้อมไฟสิวสีส้มนะคะ สาม เม็ดนะคะทำให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วกันชนหน้าของเขานะคะ โดดเด่นมากๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนหน้าของ Wild นั่นเองนะคะทำการครอบเข้าไปค่ะ เพื่อทำให้ดูมีมิติแล้วก็หล่อมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวกันชนตัวคางด้านล่างเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ว่าจะชอบสีดำหรือว่าเป็นเฉดสีบรอนซ์แบบนี้นะคะ ด้านข้างของเขานะคะ ได้เสริมในตัวของครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านพร้อมขีบแดงคำว่า Ranger ให้ด้วยนะคะ ด้านข้างค่ะเห็นซุ้มแบบนี้นะคะ คือซุ้มที่มากับตัวชุด Wild เลยนะคะ ก็คือเข้ากันมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแบบเรียบนั่นเองมีโลโก้บอกเลยว่าชุด Wild ค่ะ ด้านข้างของเขานะคะ ด้านล่างของเขานั่นเอง ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะออฟเซ็ตลบอยู่ที่ สี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็เป็นตัวยางของ Cosmic นะคะ ตัวนี้สเปคอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง ตัวนี้ได้เสริมในเรื่องของตัว ปีกนกนะคะ กับลูกหมากกันโค้งด้วยนะคะ ก็ ยกหน้า สอง หลัง สอง ด้วยนะคะ ตัวนี้จัดเต็มมากๆนะคะ ในเรื่องช่วงล่างของเรานะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่ตัวเบ้ารองมือนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีขาวมุกมากๆเลยนะคะ พร้อมขีบแดงคำว่า Ranger ด้วยนะคะ ด้านบนค่ะก็จะเป็นราวหลังคานะคะ สีบรอนซ์ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak ตัวนี้ก็สามารถถ้าใครอยากชอบเป็นสีดำก็พ่นให้ได้เช่นกันนะคะ ด้านหลังของเขาก็จะเป็น sport bar ค่ะที่มากับชุดนี้เลยนะคะ เอ้ยรุ่นนี้เลยนะคะ ที่ใส่มากับตัวโรงงานอยู่แล้วเนาะก็ถ้าใครชอบที่เป็นสไตล์แบบว่าอยากได้แขนสีดำนะคะ ก็ทำจัดการให้ได้เหมือนกันนะคะพ่นแล้วก็ทำให้มันดูเท่ขึ้นนะคะ ดูโหดขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะ ตัวนี้ก็ได้ใส่ตัวครอบไฟด้านหลังค่ะ เป็นสีดำด้านให้ด้วย แล้วก็ด้านท้ายกระบะของเรานะคะ ใส่ตัวครอบคำว่า Ford ค่ะ เรียกว่ากาบท้ายแล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นแผ่นใหญ่นะคะ เป็นสีดำด้านล้วนเลย พร้อมกับใส่ตัวอะคริลิกแบบนูนนั่นเองคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมิตินะคะที่นูนขึ้นมาเนาะ เพราะว่าจากปกติแล้วที่มาจากโรงงานก็คือจะเป็นลายปั๊มคำว่า Ranger เข้าไปนะคะ อันนี้ก็เลือกเฉดสีได้เช่นกันนะคะ มีหลายสีเลือกเลยนะคะ กันชนเดิมๆนะคะที่ใส่มากับตัวรถ Wildtrak คันนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวลองเปิดอันนี้ให้ดูนิดนึงนะคะ ในรุ่นของ Wildtrak คือบอกว่าการใช้งานของเขาเนี่ย สบายมากๆเลยเนี่ยฝ้ายใช้มือเปิดมือเดียวนะคะ นี่เลยนะ นี่ แค่มือเดียวนะคะ แล้วก็ มาเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนั่นเองนะคะสำหรับตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปนั่นเอง ก็จะมีฟังก์ชันนี้ให้ด้วย แล้วก็มีในตัวของตัวหนีบ C-clamp นะคะ ที่ไว้ใส่ตัว C ไว้หนีบพวกเอ่อ เหล็กไม้อะไรอย่างงี้นะคะ ไว้เลื่อยไม้นะคะ ก็ตัวนี้ก็ใส่เสริมมาให้อยู่ในกับตัวรุ่นรถของเราอยู่แล้วนะคะ ด้านหลังก็มีตัวรองรับในตัวการชาร์จ ชาร์จแบตหรือว่าออกแคมปิ้งนะคะ ก็มีตัวปลั๊กให้เสียบด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าว่าแบบฟังก์ชันมันครบจริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ฝากกดเบอร์มานะคะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สี่ เจ็ด ห้า สาม เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ฝ้ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย